สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพของเราให้มีความน่าสนใจ ให้ดึงดูด ให้คนที่พบเห็นแล้วรู้สึกประทับใจค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะกับ เจ็ด เคล็ดลับในการปรับบุคลิกภาพให้ดูดีขึ้น ข้อแรกค่ะ การควบคุมอัตราการสนทนา การพูดคุยกันนั้นนะคะ เวลาที่เราเจอใคร เราควรที่จะฟังให้มาก และก็พูดให้น้อยค่ะ อัตราส่วนจะอยู่ที่การฟัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการพูดนั้นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การที่เราฝึกเป็นคนที่ฟังมากจะทำให้เราเนี่ยรู้ข้อมูล แล้วก็เป็นการแสดงความสนใจในสิ่งที่คู่สนทนาพูด แล้วก็คู่สนทนานะคะ เขาจะรู้สึกว่าเราสนใจฟังเขานั่นเองค่ะ และมันก็จะส่งผลดีทำให้คู่สนทนาเขารู้สึกดีกับตัวเรา เพราะคนส่วนมากจะชอบพูดมากกว่าฟังค่ะ ชอบที่จะเล่าเรื่องส่วนตัว เล่าในสิ่งที่ตัวเองสนใจให้กับผู้อื่นฟังค่ะ ข้อสองค่ะ ฝึกเป็นคนที่พูดในเรื่องที่สนุกสนานค่ะ เรื่องที่เฮฮา เรื่องที่ดี เรื่องที่ทำให้คนฟังหัวเราะ เรื่องที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกสนุกสนานกับการที่ได้มาพูดคุยกับเราค่ะ ข้อสามค่ะ เคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการจำชื่อคู่สนทนาได้ และการพูดชื่อของเขาอยู่บ่อยๆค่ะ ซึ่งคู่สนทนาก็จะรู้สึกดีนะคะว่าเราใส่ใจ เราจำชื่อได้ แล้วก็เรียกชื่อเราถูกต้องตลอด คนส่วนใหญ่จะรู้สึกดีค่ะ เมื่อมีใครจำชื่อเราได้ ข้อสี่ค่ะ เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เป็นการบอกความลับของเราให้เขารู้ นี่เรามีความลับอะไรจะบอก อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นความลับของเรา แต่ว่าสามารถเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้แหละ ถ้าสมมติว่าเขารู้แล้วเขาไปพูดต่อมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ แต่ว่ามันจะสร้างความรู้สึกพิเศษกับคนที่ฟัง เขาจะรู้สึกว่า อุ๊ย ขนาดเป็นความลับอ่ะ เขาอะยังเล่าให้เราฟัง แปลว่าเขาจะต้องเชื่อใจเราในระดับหนึ่งแน่นอน ข้อห้าค่ะ เราจะต้องมีความรอบรู้ในเรื่องทั่วๆไปนะคะ เรื่องต่างๆ เรื่องข่าวสารบ้านเมือง เป็นอะไรที่เราจะต้องรับรู้ แล้วก็รู้บ้างเพื่ออะไร เวลาที่เราไปคุยกับคู่สนทนา บางทีเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะพูดถึงเรื่องของกีฬา พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว เราจะต้องมีความรู้ในตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเวลาที่คู่สนทนาเนี่ยพูดอะไรมา เราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้อย่างไหลลื่น โดยที่ไม่ติดขัด ไม่รู้สึกว่า อุ๊ย อะไรเหรอ เราไม่รู้เรื่องเลย มันก็จะเป็นการทำให้การสนทนาดูติดขัด ดูไม่สนุก ดูไม่น่าพูดคุย เพราะฉะนั้นแล้วตัวเราเองก็จะต้องเป็นคนที่มีความรอบรู้ในเรื่องต่างๆ ในสถานการณ์บ้านเมือง ในสิ่งต่างๆ ทั่วๆไปค่ะ ข้อหกค่ะ เราจะต้องเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เป็นคนอัธยาศัยดี เข้ากับคนง่าย เป็นคนร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และข้อเจ็ด ข้อสุดท้ายค่ะ ต้องมีศิลปะในการปฏิเสธ ต้องกล้าปฏิเสธบ้างค่ะ และการปฏิเสธนี้จะต้องไม่เป็นการที่ทำร้ายจิตใจหรือตรงเกินไป จะต้องรู้จักการปฏิเสธ การใช้คำพูดปฏิเสธอย่างนุ่มนวลค่ะ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนชวนเราไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ แต่เราไม่ได้อยากไป เราจะพูดว่าไม่ไปหรอกไม่อยากไป มันก็ทำให้เพื่อนรู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะ เราอาจจะบอกเพื่อนว่าเราก็อยากไปนะ แต่ว่าเราไปไม่ได้ เพราะเราติดธุระอะไรอยู่ เราจะต้องปฏิเสธอย่างนุ่มนวลเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจ เพื่อไม่ให้สัมพันธภาพต้องเสียไปค่ะ ก็หวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆค่ะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย